สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย หิวข้าวจ้า มากินข้าวเช้าจ้าพี่น้อง ตื่นแต่เช้าทีนี้ทำอะไรยังไม่เสร็จเลยทำยังไม่เสร็จจ้ะ ตอนนี้ก็10:30หิวแล้วจะมากิน วันนี้กินง่ายๆจ้ะ กินกับข้าว น้ำพริกผัด กินน้ำพริกอ่องนะ ทำน้ำพริกอ่องไว้นานแล้วมันเหลืออยู่ถ้วยหนึ่งเนี่ยกินตั้งนาน กินเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่หมดสักทีเลยน้ำพริกมีเยอะแยะ สารพัดน้ำพริกแล้วพี่น้อง โอ้ยมีผักกาดขาวแล้วมีมะเขือ3 ลูกเนี่ย ยักแล้วยักอีก <laughs> ยักไว้กิน หิวข้าวแล้วมือตาลายพี่น้อง แนมบ่เห็นคอยติ หิวข้าวกินก่อนน้ำพริกเนี่ยกินเป็นอาทิตย์แล้วน้ำพริกเหลือเยอะแยะ น้ำพริกเฉพาะน้ำพริกก็เต็มตู้เย็นเต็มตู้เย็นได้หลายอย่างน้ำพริก มีแจ่วบองมีน้ำพริกผัดแจ่วบองมีน้ำพริกอ่อง ก็จะทำไอ้นี่อีกอะพรุ่งนี้ก็จะมีน้ำพริกเหลืออีกนะ กินไม่หวาดไม่ไหวพี่น้องคนเดียว กินมาหมดก็เก็บไว้ มันเช้าจัดไง มันหิวจัดด้วยแหละ หิวจัดแต่ทีนี้มันจะกินไม่ได้เยอะไงมันหิวจัด หิวจนเมื่อยตาลายไปหมด อยากไปอยากมาก็จะเสียแล้วนะ เห็นไหมล่ะ มะเขือถ้าหั่นไว้เนี่ย ล้างแล้วทีนี้มันจะเสียพี่น้อง กินไม่หมดก็จะยักไว้แล้วน้ำพริก ผักเต็มตู้เย็นจ้ะ ซื้อของมาเตรียมของมาเช้าไปตลาดทำงานบ้านด้วยแล้วก็ไปตลาด ไปเตรียมของมาทำใส่บาตรพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าทำกับข้าวสามอย่าง เตรียมผักเตรียมอะไรผัดน้ำพริกมีน้ำยา ป่ามี อบปีกไก่ สามอย่างพรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้าจ้ะ สำหรับข้าวใส่บาตร ทำสามอย่างนะใส่บาตร ทำกับข้าว <laughs> ขยันพี่น้อง <laughs> ขยันไง น้ำพริกอร่อยอร่อยน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องนานแล้ว ตั้งอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ แช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง กินไม่หวาดไม่ไหวถ้วยหนึ่งนั่นแหละ มันเหลืออยู่ถ้วยหนึ่งพอดี อร่อยก็จะกินได้เยอะก็จะอ้วนอีกแหละ ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนี้กินข้าวน้อยลงจะพี่น้องรู้สึกจะผอมลงไหมล่ะหน้าผอมลงไหมอ่ะ คอยาวขึ้นไหมล่ะ ดูสิ กินน้อยลง บางทีกินมื้อเดียวจ้ะพี่น้อง ถ้ากินมื้อเดียวเนี่ยก็จะเป็นตอนเย็นๆ ถ้าเย็นๆกินก็คือกินมื้อเดียวไปเลย ตอนเย็นสัก3-4 โมงเนี่ย ถ้ากินตอนนี้นะ เวลานี้นะ คือตั้งแต่เช้าไม่กินอะไรจะไปกินไอ้ช่วงเนี้ย คือว่าตอนเย็นเนี่ยไม่กินละ ตอนเย็นปกติก็ไม่กินข้าว ไม่กินข้าวหรอกแต่มาพักเนี้ย สามีกินข้าวคนเดียว สามีเขาเบื่อเขาก็นั่งให้เขานั่งกินข้าวคนเดียว ไม่รู้ยังไงแหละก็เลยเรียกให้กินด้วย ก็ให้เธอมากินข้าวกับฉันหน่อยสิว่างั้น แต่เราก็กินสองสามคำมากินเป็นเพื่อน ปล่อยให้ผัวกินข้าวคนเดียว <laughs> กินทุกวันทุกวัน ลูกสาวว่ากลับดึกไงไม่ได้กินข้าวพร้อมกัน ลูกสาวกลับมาบ้านก็อย่างไวก็เที่ยงคืนกลับมาบ้าน เขาเลิกโมงเลิกงานเนี่ย10 ตี 5บางทีก็มีโอทีด้วยอะไรด้วย ก็เลิกดึกหน่อยก็ตี 2กลับถึงบ้านจ้ะพี่น้อง พ่อแม่ลูกไม่ค่อยได้อยู่พร้อมหน้ากันหรอก ทำงาน สามีจะหยุดวันบางทีหยุดวันเสาร์ บางทีผัดไปอาทิตย์หนึ่งก็หยุดวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย หยุดไม่ตรงวันเสาร์อาทิตย์หรอกก็ผัดหยุด เปลี่ยนกับคนอื่นให้หยุดไง ถ้าลูกสาวในวันเสาร์อาทิตย์ บางทีเขา เผอิญเขาว่าเขาหยุดตรงกับวันนั้นเขาก็หยุด ปกติแล้วมาเจอส่วนมากจะหยุดไม่ตรงวันเสาร์อาทิตย์ไง ทำงาน4 วันแล้วก็หยุดวันหนึ่งบางทีก็ ทำงาน4 วันหยุด2 วันอะไรเงี้ยก็บางทีไม่ตรงวันเสาร์อาทิตย์บางทีก็ไม่ตรง บางทีตรงวันเสาร์บางทีก็ตรงวันกับวันอาทิตย์อะไรเงี้ยไง ลูกสาวทำงานโรงแรมจ้ะลูกสาว ส่วนสามีก็ทำงาน airport จ้ะ ทำงานเกี่ยวกับเครื่องบิน เดี๋ยวจะยัดข้าวไว้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง มันหิวจัดแล้วมันกินไม่ค่อยได้ วันนี้ก็จะกินสองมื้อนะวันเนี้ย จะยักไว้ เราจะกินข้าวเช้าไง กินเช้า เช้าจัดแล้วกินไม่เยอะไง วันนี้ว่าตอนบ่ายก็จะหิวแหละทีเนี้ย แค่นี้หรอกพี่น้อง กินแค่นี้ก่อน หิวจัดกินไม่ได้เยอะ กินเยอะเดี๋ยวอ้วนอีก ยักไว้กินสองมื้อจ้ะ ปกติแล้วกินข้าวกระป๋องหนึ่งก็จะกินมื้อเดียวกินหมด แต่ตอนนี้กินเช้าจัดไง ห่วงงานบ้านด้วยพี่น้อง <laughs> งานบ้านยังไม่เสร็จ มันก็จะมีห่วง มีเรื่องงานบ้านนี่แหละ ถ้าทำเสร็จสรรพเรียบร้อย เออ ไปกินสบายเนี่ย มันก็จะกินเยอะหน่อยอะนะ แค่นี้ละจ้ะ เดี๋ยวไปทำงาน ไปซักผ้า ถูพื้นจ้ะ พื้นยังไม่ได้ถูเลย ลูกสาวเพิ่งจะออกไปทำงานสักพักเนี่ย ตอนที่ออกไปทำงานแล้วมาถ่ายนี่แหละ ต้องให้ลูกสาวออกไปทำงานก่อนถึงจะทำงานบ้านได้ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แค่นี้จ้ะ บ๊ายบายจ้ะ